สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ทั้งไก่ทั้งไก่คือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> พ้อกับบ่าวเปี๊ยกกับ ยามค่ำๆเนาะมื้อนี้พี่น้องครับ กับบรรยากาศ ฝนก็ลงเม็ดพอโปรยๆหน่อยๆนึงเนาะพี่น้อง ย่านมันสิ ตกค่ำบ่นี่ครับ ทันบ่นี่ <laughs> กับข้างหลังบรรยากาศทุ่งนาครับกบเขียดฮ้องครับแอบแอบแอบอยู่นี่พี่น้อง <laughs> ก็เป็น หอยบิดว่าซั่นพี่น้องครับ นี่ครับ มันจะเป็นยังไงครั้งแรกคือกันครับบ่าวเปี๊ยกที่กิน มาลองเบิ่งนะครับพี่น้องครับ นี่ก็บ่เคยกินคือกันครับ เทื่อแรกครับ ใส่น้ำจิ้มครับพี่น้อง กินแบบหอยนางรมมาวะ ขออนุญาตใส่มือด้วยครับ มา แซ่บอยู่ครับพี่น้อง นี่ตัวมันพี่น้องครับ นี่ออกก็ยังหอยแครงนี่นะพี่น้องครับ เอาสองตัวเลยครับ โอ้ หล่นซ้อนหล่นบ่วงแล้วพี่น้อง บ่เหนียวปานใดเนาะ แซ่บอยู่ครับ ผมว่ามันคือหอยนางรม อากาศก็เย็นดีอยู่พี่น้อง ฝนตกอัน โปรยๆนิดนึง ข้างล่างนี่ผมก็เป็นทุ่งนาเด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดดอกครับ มันฝนตกมาเทื่อก่อน เขียดฮ้องครับ มันในน้ำ มาเด้อพี่น้อง <laughs> กินกับบ่าวเปี๊ยกครับ กินกับ กระเทียมเหมือน กระเทียมเจียวนี่ครับพี่น้องแซ่บกว่า หอม หอมเจียวบ่หรือว่ากระเทียมครับเนี่ย แซ่บครับ เสียงแมงไม้ฮ้อง ยามหน้าฝนมาหลายๆนี่ครับโอ้ ข้างหลังนี่หลายป่าครับพี่น้อง มาแต่ไสในบุ หลาย ยามนั้นครับ อีกสักหน่อยนึง เขาฤดูฝนเต็มๆก่อนครับ โอ้ตัวยังไงครับเนี่ย เอาเทอละสองเอาเทอละสองหน่วยเลยครับพี่น้อง เข้ากันเนาะ กับ หอม หอมเจียวครับ เอาแบบนี้พี่น้องลองมึงครับ ดี <laughs> พี่น้องครับ โอ้ลืมบอกเล่าสู่พี่น้องฟังครับ มื้อนี้กับ งูเห่าตัวบังไงครับพี่น้องเข้าหลังบ้าน กับน้องฟุก ได้ขาอยู่พี่น้องตัวบังไงอยู่นะเป็นงูเห่า เพิ่นว่าเป็นงูเห่าอัน งูเห่าน้ำมาสั่นพี่น้อง ตัวซ้ำแขนเพื่อ ดำคือเลย งานมันสิงดง พอแห้งเขามันเขาในครัวครับ โพดตัวใหญ่ ไล่ ฟาดฟู่ฟู่ฟู่อยู่เนาะโอ้ ตัวใหญ่คักพี่น้อง หอยบิดนี่เนาะ <coughs> เพิ่งได้กินครั้งแรกครับพี่น้องแต่เกิดมา <laughs> เพิ่นว่า มันเค็มลองเอาเทื่อแรกเนาะเอาไปลวกเบิ่งลวกแล้วมากินเลยครับ มันละเค็มแบบนี้พี่น้อง ต้องลวกแล้วเฮาก็แกะออกแล้วเฮาก็ไปล้าง แกะออกแล้วเอาไปล้างครับแกะแบบนี้แล้วไปล้าง มันถึงจะ ลดความเค็มลงครับ แล้วก็ น้ำจิ้มนี่ก็บ่ต้อง ปรุงเค็มหลายให้มันจางๆไว้เนี่ย <laughs> เพราะอันนี้มันเค็มอยู่แล้วครับถ้าเฮาล้างบ่ดีถ้าล้างแล้วโดนก็สิจืดเนี่ยอยู่ อันนี้บ่าวเปี๊ยกก็ล้างหลายเติบอยู่มันค่อยลดความเค็มลงเนาะ อีกอย่างหนึ่ง มันคือหอยจับจี้ป่ะพี่น้องเพราะว่าบ้านผมเอิ้นหอยจับจี้เนาะหอยที่มันเป็นกาบใหญ่ๆนะ หอยอันนั้นกินหลายนี่โหเมานะพี่น้องวิน แซ่บอยู่ตัวละครับ โอ้คำเหมือนไงเลยพี่น้อง คำตาเหลือกบอกเพิ่นว่าเนี่ยครับ มันตัวใหญ่เนาะ เอา คำสุดท้ายพี่น้อง พันลองมึงดูไปเนี่ย ครับพี่น้อง เอา พันแบบพันป่าเนาะ <laughs> พันในเฮือนเนาะ แล้วก็ใส่น้ำจิ้มครับพี่น้อง เอ้ยคัก เนาะ รสชาติแซ่บอยู่ครับพี่น้อง เป็นคล้ายๆหอยนางรม <laughs> เบ้ากว่าจะเบิดถึก ต้องกินน้ำหลายๆพี่น้อง พอไป รดน้ำจิ้มรดน้ำจิ้มมันจะออก เค็มๆนะครับ ถ้ากินหลายมันเกี่ยวกับไต <laughs> โอ้แซ่บครับพี่น้อง เอาคือเก่าแหละครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าครับ ถ้าชอบคลิปของบ่าวเปียกคลิปนี้ก็ได้ครับพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามเพื่อเก่าเลยเด้อครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเปียกเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเปียกเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวเปียกขอตัวลาไปก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ